ผมเอง มีความเคารพกับท่านนายกก็ได้ติดตามตั้งแต่สมัยรับราชการจนมาถึงปัจจุบัน ผมคิดว่า วันนี้ท่านนายกมีปัญหาเรื่องความคิด ความคิดที่เร็วๆที่สุดเนี่ยก็คือเป็นคำพูด ท่านประธานที่เคารพครับ มีการชุมนุมประท้วงเร็วๆนี้ท่านนายกได้พูดก่อนที่จะสลายการชุมนุมว่า อย่าประมาทกับชีวิตคนเรา สามารถตายได้ทุกเวลา แล้วก็อย่าท้าทาย กับท่านพญามัจจุราช ใช้คำว่าท่านพญามัจจุราชนะฮะ ที่มีเสนามาก นี่คือความคิดของนายก ที่สะสมมา แล้วก็มาสู่คำพูด
ผมก็ดีใจว่าจำกันได้ นะเพราะอยู่กันมาสมัยรัฐบาลที่แล้วแต่รู้สึกวันนี้พูดเก่งกว่ารัฐบาลที่แล้วมาก หลายเรื่องด้วยกันนะครับ หลายเรื่องผมไม่อยากให้เข้าใจผิดเข้าใจถูกกันต่อไปนะครับเอาเรื่องแรกก่อนเรื่องที่ ว่าผมมาพูดเรื่องพญามัจจุราชเพราะช่วงนั้นผมไปงานศพกับทุกวันนะครับทั้งคุณพ่อผมด้วยจากหลายๆพิธีสวดศพด้วย ผมก็นั่งฟังมาทุกวันทุกวันนะครับแล้วสื่อเขามาถามผมว่า นายกจะอยู่ไปถึงเท่าไหร่อะไรนานแค่ไหนอะไรอย่างไร ผมก็บอกว่าอย่าประมาทกับชีวิตนั่นคือหมายของตัวผม นะแล้วถ้าก็เทศมาลองไปแปลดูนะครับไปฟังคำแปลสวดศพไปกันทุกวันแหละ นะทุกคนก็ต้องเคยไปงานศพอ่ะนะสวด4บทเนี่ยเขาสวดว่าอะไรผมก็เอาคำพูดนั้นมาพูดถึงผมเตือนตัวเองเสมอ นะว่าผมประมาทอะไรไม่ได้ตายวันนี้ตายพรุ่งนี้แต่ผมไม่ได้ไปขู่ใครเลยผมยกคำในศาสนามาพูดนะก็ทุกครั้งก็จะถูกตัดต่ออย่างนี้มาตลอด